สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่การพรีวิวการแข่งขันฟุตบอลที่น่าตื่นเต้น ในศึก AFC Champions League Elite รอบก่อนรองชนะเลิศ ซึ่งจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 26 เมษายน
Artlist.io.
2568 เวลา 23:30 น.ตามเวลาประเทศไทย โดยเป็นการพบกันระหว่าง อัลอาลีทีมแกร่งจากซาอุดีอาระเบียและ Buriram United จ่าฝูงจากศึกไทยลีก มาดูความพร้อมของทั้งสองทีม อัลอาลีทีมเจ้าถิ่นกำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยม ชนะติดต่อกัน
Music licensing reimagined.
3 นัดในลีกล่าสุด เฉือนชนะอัลเวด้า 3-2 ในศึกซาอุดีโปรลีก ขยับไปรั้งอันดับที่ 4 ของตารางคะแนน ภายใต้การคุมทีมของมาเทียส ยาเซนเฮดโค้ชชาวเยอรมันวัย 39 ปีทีม จะมาแบบเต็มพิกัดนำ โดยแข้งระดับโลกอย่างเอดูอาร์เมนดี้ อดีตผู้รักษาประตูเชลซี อีวานโทนี่ อดีตดาวยิงเบรนท์ฟอร์ด ริยาดมาเรส อดีตปีกตัวเก่งของแมนซิตี้ และโรแบร์โต ฟิมิโน อดีตกองหน้าของลิเวอร์พูล มาดูทางฝั่ง
Artlist.io.
ปราสาทสายฟ้า Buriram United ภายใต้การคุมทัพของออสมาลอสสะดุดแพ้ในเกมลีกมา 2 นัดติดต่อกันล่าสุดบุกไปพ่าย ราชบุรี FC 2-3 ซึ่งเป็นผลจากการลงสนามแบบถี่ๆจนทำให้นักเตะเริ่มล้า นอกจากนี้ยังขาดขุมกำลังอีกหลายรายที่ไม่ได้เดินทางไปด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวหลักอย่างธีราทรบุญมาทัน
Music licensing reimagined.
และสุพนัทเหมือนตา แต่นอกนั้นพร้อมหมด มาดูรูปแบบการแข่งขัน แข่งแบบนัดเดียวรู้ผลถ้าหากเสมอในเวลา 90 นาทีต่อเวลาพิเศษ 30 นาที ครึ่งละ 15 นาที ถ้ายังเสมอยิงจุดโทษตัดสิน ผู้ชนะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศรอพบผู้ชนะระหว่างอัลฮิลาล
Artlist.io.
จากซาอุดีอาระเบีย กับชุนบุกฮุนได จากเกาหลีใต้ เตะกันเวลา 23:30 น.ตามเวลาประเทศไทย สนาม คิงอับดุลราสปอร์ตซิตี้ ถ่ายทอดสดทาง YouTube ช่อง BG Sport Buriram United จะเขียนบทใหม่ในวงการลูกหนังเอเชียได้หรือไม่ แฟนบอลไทยห้ามพลาด
Music licensing reimagined.
คืนนี้รู้กัน